มิจฉาทิฏฐิเกี่ยวกับเรื่องกรรมสี่อย่าง หนึ่ง กรรมไม่ได้เกิดจากผู้อื่นบันดาล ไม่มีใครบันดาลกรรม สอง กรรมไม่ได้เกิดจากตนเองบันดาล สาม กรรมไม่ได้เกิดจากทั้งตนเองและผู้อื่น สี่ กรรมไม่ได้เกิดขึ้นมาเองลอยๆโดยปราศจากสาเหตุ สี่ ความเห็นนี้เป็นมิจฉาทิฏฐิที่พระโสดาบันจะต้องละได้ อันดับแรกกรรมไม่ได้เกิดจากผู้อื่นบันดาล ถ้า ถ้าชาวพุทธเข้าใจเรื่องนี้ การบนบานศาลกล่าวจะหมดไปจากประเทศเลย ถูกต้องไหมจริงไหม เพราะเวลาโยมไปพึ่งพาอ้อนวอนโยมคิดว่าสิ่งนั้นบันดาลได้ ใช่ไหม คิดว่า สิ่งนั้นสิ่งนี้ไอ้นั่นไอ้นี่บันดาลได้ และโยมจะหลีกจากกายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริต เพราะคิดว่าเดี๋ยวไปทำชั่วเดี๋ยวไปเอาหัวหมูไปละครไปนะจบแล้ว ฉันรอดแล้วนะอ่าหรือว่าโจรไปฆ่าคนตายมาไปปล้นแบงก์มาโอ้โหห้อยพระเต็มคอเลยฉันรอดแน่อมพระอยู่ในปากโดนตำรวจยิงทะลุจนได้ ไม่รอดนะเพราะเป็นเรื่องของกรรมทางกายวาจาใจ นะอ่าไม่มีสิ่งใดบันดาล นะอ่า ดังนั้นไม่มีใครเป็นผู้คุ้มกฎไม่มีพระเจ้าชี้ไอ้นี่จงเป็นนี่นี่จงเป็นนี่นะ ดังนั้นเวลาพระเจ้าเจอ ปริพาชกที่คิดว่ามีเทพเจ้าบันดาลทุกอย่างพระเจ้าบอกว่าเออ ถ้าพระเจ้าเธอบันดาลทุกอย่างอย่างนี้เวลาเธอไปฆ่าสัตว์ไปลักทรัพย์ไปประพฤติผิดในกามนี่ก็เทพเจ้าเธอบันดาลใช่ไหม อืมปริพาชกตอบไม่ได้ เออใช่พระเจ้าฉันก็ไม่ดีอะสิอืม ไปพาให้ฉันทำบาปทำกรรมในผิดศีลห้าใช่ไหมอืมเบียดเบียนคนอื่น นะ นี่เป็นวิธีที่พระเจ้าโต้ตอบกับปริพาชก โอ้โหความเห็นในยุคนั้นเนี่ยเยอะมาก ต้องสู้กัน ด้วยวาทะเนี่ยโต้ตอบกันด้วยเหตุด้วยผล นะ <coughs> ทีนี้ กรรมไม่ได้เกิดจากตนเองบันดาล เริ่มยากขึ้นนิดหนึ่ง อ่ะไม่ใช่คนอื่นก็นี่ไม่ใช่ตัวฉันหรือไงเนี่ย นะ ซึ่งจริงๆแล้วนี่ก็ไม่ใช่ตัวฉันจริงๆใช่ไหม มีคนถามผู้เจ้าว่า ผัสสะเป็นของใคร สลายตนะเป็นของใครเวทนาเป็นของใครความอยากเป็นของใครความยึดเป็นของใครผู้เจ้าบอกไม่มีนี่ผิดมาตั้งแต่คำถาม นะถามผิดถามภายใต้ตัวตนน่ะ ลูกตาเป็นของใครโยม ลูกตาไม่มีของใครเป็นธาตุตามธรรมชาติหูเป็นของใครจมูกเป็นของใครไม่มี นะ และผู้เจ้า อธิบายเนี่ย โยมลองดูนะงงงนิดๆนะถ้าโยมไม่ใคร่ครวญดีๆผู้เจ้าจะพูดกลับไปกลับมานะ จะลองให้ดูสักอันหนึ่งนะ <coughs> ใครเล่าย่อมสัมผัสพระเจ้าข้า สัมผัสทางตาเป็นของใครเราไม่จะฉันเห็นมีฉันใช่ไหมอืมเธอเห็นไหมมีเธอมีฉันเธอได้ยินไหมฉันได้ยิน <laughs> เห็นนะมีฉันตลอดเลยทุกผัสสะ คนคนนี้เลยถามว่าผัสสะเป็นของใคร <coughs> ใครเล่าย่อมผัสสะพระเจ้าข้าสัมผัสหรือผัสสะอันเดียวกัน นั่นเป็นปัญหาที่ไม่ควรจะเป็นปัญหาเลยมันไม่ควรเป็นปัญหาเลยนะ เราย่อมไม่กล่าวว่าบุคคลย่อมสัมผัสดังนี้พระองค์ไม่เคยกล่าวว่าบุคคลย่อมสัมผัสเห็นไหม ถ้าเราได้กล่าวว่าบุคคลย่อมสัมผัสดังนี้นั่นแหละจึงจะเป็นปัญหาในข้อนี้ที่ควรถามขึ้นว่าก็ใครเล่าย่อมสัมผัสถ้าพระเจ้าเคยพูดคำถามเนี้ยจึงจะควรถูกถามขึ้นมาอย่างนี้ เห็นนะ การเรียบเรียงบทพจนะยากนะโยมคิดดูว่าพระเจ้าพูดครั้งเดียวและต้องอากาลิโกเลยนะปัญญาพระเจ้าขนาดไหนนะ <coughs> ก็เรามิได้กล่าวอย่างนั้นถ้าผู้ใดจะพึงถามเราผู้ไม่ได้กล่าวอย่างนั้นเช่นนี้ว่าผัสสะมี เพราะมีอะไรเป็นปัจจัยปัจจัยแปลว่าเหตุพระเจ้าข้าดังนี้แล้วนั่นแหละจึงจะเป็นปัญหาที่ควรแก่ความเป็นปัญหา น่านั่นแหละจึงจะเป็นปัญหาที่ถูกต้องนะ คำเฉลยที่ควรเฉลยในปัญหาข้อนั้นย่อมมีว่าเพราะมีสลายตนะ หมายถึงอายตนะภายนอกภายใน เป็นปัจจัยคือเป็นเหตุจึงมีผัสสะหรือสัมผัสขึ้น เห็นนะ เพราะมีสัมผัสเป็นเหตุจึงมีเวทนาดังนี้ นี่คือคำถามที่ถูกต้องและคำตอบที่ถูกต้อง <coughs> ดังนั้นสัมผัสหรือผัสสะจึงเกิดมาจากสลายตนะ คืออายตนะภายในหกกับภายนอกหกตาหูจมูกลิ้นกายใจและรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสธรรมารมณ์นะโผฏฐัพพะธรรมารมณ์อย่างนี้ ทีนี้ อันสองอันเนี้ยสลายนะ อายตนะภายในหกภายนอกหกรวมเรียกว่าสลายตนะ เพราะมีอันนี้ต่างหากจึงมี ผัสสะเกิดขึ้น และเมื่อผัสสะมี ย่อมจะมีเวทนา นะอ่าพอใจไม่พอใจเฉยๆอย่างนี้ ดังนั้นเวลาโยมตากระทบรูปปุ๊บไปเดินห้างเห็นเสื้อโอ้สวยพอใจนะ ผัสสะทางตาเกิดนะ พอเวทนาเกิดแล้วอะไรจะเกิด อะไรเกิด ตัณหาจะเกิดความอยากโยมจะอยากได้เสื้อตัวนั้นขึ้นมาใช่ไหมอ่า เห็นนะ ผัสสะเกิดเวทนาเกิดตัณหา ทุกคนตรวจได้จริงไหม ธรรมะที่ตรวจได้ด้วยตนเองเนี่ยเรียกว่าปัจจตัง เข้าใจไหม และเป็นสิกขีภูโตเป็นพยานในตนเองได้ถูกต้องไหม ไม่ต้องเชื่อตามๆกันไป ใครบอกว่าจริงเราอาจจะบอกไม่จริงก็ได้ถ้าเราไม่มีอย่างนั้นแต่เราก็มีเหมือนเขา เราก็บอกเออใช่ นะนี่แหละเป็นพยานในตนเอง และยอมคิดดูว่าเมื่อ สองพัน กว่าปีผู้เจ้าก็มีอาการอย่างนี้มนุษย์ทั้งหลายก็มีอาการอย่างนี้บัญญัติขึ้นสาวกในยุคนั้นก็เข้าใจได้ ผ่านมา สองพัน กว่าปีมนุษย์ยังมีอาการจิตอย่างนี้เหมือนเดิม ธรรมะนี้จึงถูกเรียกว่าอากาลิโก ถูกต้องตรงจริงไม่ถูกจำกัดด้วยกาลเวลาเข้าใจไหมอืม นี่แหละ ดังนั้นเนี่ย <coughs> หลักฐานข้อมูลในบาลีสยามรัฐตัวนี้นะพุทธวจนะที่อยู่ในพระไตรปิฎกเนี่ย ใครบอกผิดเนี่ยตรวจได้ตรวจทันทีเลยนะอ่าให้เข้ามาตรวจปฏิจจสุบาทเขาจะปฏิเสธไม่ได้ ตัวธรรมะปฏิจจสุบาทนี้เป็นธรรมที่พระเจ้ายืนยันเลยว่าสมณพราหมณ์ผู้รู้ใดๆในโลกไม่สามารถคัดง้างหรือติเตียนได้เลย เทวดาพรหมก็คัดง้างติเตียนไม่ได้ ไม่มีลัทธิใดๆติเตียนได้ นะ นับถือลัทธิอื่นมีลูกตาไหมล่ะมีหูไหมมีจมูกลิ้นกายใจถ้ามีมีเป็นอย่างนี้แน่นอน นะ เหมือนโยมไปเจอ โยนของที่ไหนก็หล่น นะโยนที่ไหนก็หล่นอะไรแรงดึงดูดของโลก นะไปโยนที่ประเทศอาหรับมีไหมมีอเมริกามีไหมมีจีนไทยมีหมดเลยนะฝรั่งโยนหล่นไหมหล่นคนไทยโยนก็หล่นใช่ไหมดังนั้นเขามีไหมตาหูจมูกลิ้นกายใจถ้ามีมีอย่างนี้แน่นอน เหมือนกันหมดทั้งโลก เนี่ย <coughs> มันเป็นสัจจะความจริงที่ไม่มีใครติเตียนได้เวลาโยมไปพูดต่างศาสนาโยมต้องพูดธรรมะตรงนี้ แล้วเขาจะยอมรับ อาตมาเคยไปบรรยายให้กับตัวแทนพุทธตัวแทน ตัวแทนคริสต์ตัวแทนอิสลามอาตมาตัวแทนพุทธนะ ไปคุยกันเนี่ยสามคนที่ไบเทคบางนาคนฟังหกเจ็ดร้อย อิสลามยังชอบเลยว่าเออใช่นะ ปฏิเสธไม่ได้เพราะเราพูดในสิ่งที่ทุกคนมี นะ นี่แหละธรรมะตรงนี้เอาไว้คุยกันในต่างศาสนามันเป็นสัจจะความจริงเป็นกลางกลาง นะอืม และใครรู้ตรงนี้หลุดพ้นได้ ถ้าเกิดเขาทรงจำได้แล้วเขาเอาไปใคร่ครวญ พระเจ้าหวังประโยชน์ตรงนี้ <coughs> พระองค์จึงตรัสเทศสอนธรรมะกับพวกปริพาชกทั้งหลายเป็นอย่างดีเหมือนกันเพราะคิดว่าแม้เขาจะเข้าใจธรรมที่เราแสดงเพียงสักบทเดียวข้อนั้นก็จะเป็นไปเพื่อประโยชน์สุขแก่เขาทั้งหลายตลอดกาลนาน พระเจ้าหวังพวกปริพาชกเข้าใจท่านสักนิดเดียวพอละ นะ <coughs> ดังนั้นธรรมะพระศาสดาเนี่ยโยม ไม่ต้องจำเยอะมากมาย เต็มไปหมดก็ได้ ขอบทเดียว นะขอบทเดียว หลุดพ้นได้ นะ